สวัสดีครับพี่น้องผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook นะครับพร้อมทั้ง ทีมงานสิงห์บรรทุก ทุกๆท่านเลยนะครับ รวมทั้ง FC ทางช่อง YouTube นะครับ ซื้อขายรถบรรทุก BYช่างนึกร้อยเอ็ด นะครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์โดยกับผมช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ มื้อนี้ก็ เป็นวัน พุธนะครับ วันพุธที่ 27 เมษายน 2565 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีรถมานำเสนอ ท่านลูกค้าคือเก่านะครับ มื้อนี้มาเบิ่ง รถดำกันนะครับ มาชมรถดำกัน เป็น NPR นะครับ เป็น NPR 120 แรง ดำเกษตรนะครับ เป็นรถจดประกอบนะครับ เป็นรถจดประกอบ NPR 120 แรงนะครับ กระบะดำนะครับ กระบะดำยาว 4 เมตรนะครับ ยาว 4 เมตร กว้าง 2 เมตร 10 นะครับ เป็นกระบอกดำ4ตันนะครับ เป็นกระบอกดำ4ตัน เครื่อง120 แรง พวงมาลัย power ครับ ข้างหน้าเฟืองท้ายหลัง ยังเดิมอยู่นะครับ ยังเป็นของเดิมอยู่ ส่วนรถตัวนี้นะครับ รถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 390,000 บาทนะครับ 390,000 บาทครับ ราคาก็สามารถต่อรองกันได้หน้างาน นะครับ ก็เขามาเบิ่งรถก่อนจังต่อรองกันนะครับ ต่อรองกันทางโทรศัพท์มันบ่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านนะครับเข้าไปเบิ่งรายละเอียดโดยร่วมกันนะครับ ภาษีกันยา65นะครับ ภาษีกันยา65ครับ ระบบแอร์นี่ครบนะครับระบบแอร์ครบ แต่ว่าเมื่อกี้ผมก็บ่ได้เปิดเบิ่ง นะครับ ว่าใส่ได้บ่ ข้อมูลว่าเต็มร้อยปานใด เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่ ข้างนี้ แต่ว่าข้างนั้นเป็นธรรมดาอยู่ นี่คือสภาพด้านในนะครับนี่คือสภาพภายในนะครับ สภาพภายในโดยรวม นะครับสภาพนี้นะครับ กะมีเบาะขาดนิดหน่อยนะครับเบาะ คนนั่งขับขาดนิดหน่อย เมื่อในส่วนของคัสซี่นะครับคัสซี่นี่ กะถือว่างามตลอดเส้นเลยนะครับ คัสซี่สวยมาก ตลอดเส้นเลยนะครับ คัสซี่สวย ตลอดเส้นเลย งามนะครับถือว่างามอยู่คัสซี่ เป็นชุดดำ4 ตันนะครับ เป็นชุดดำ4 ตัน ชุดดำ4 ตันนะครับ กระบะ เพ่นไล่ ยางงามเลยนะครับ กระบะเพ่นไล่ยางงามเลย กระบะยาว4 เมตรนะครับกว้าง2 เมตร 10นะครับกระบะยาว4 เมตรกว้าง2 เมตร 10ผมเดี๋ยวเบิ่งมาคือเห็นเช่แท้ตะวันรหัส คัสซี่มันน่าเป็น NP นะครับเป็น NP นะครับ NP ถูกต้องแล้วนะครับ ยาว4 เมตรนะครับกว้าง2 เมตร 10ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งเครื่องกันนะครับ กระบะนี่งามแล้วนะครับ สวยแน่นอน นี่เครื่องนะครับ เป็นเครื่อง120แรง เป็นเครื่อง120แรงพวงมาลัย power นะครับ เครื่อง120แรงพวงมาลัย power แอร์นะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ รหัสคัสซี รหัสคัสซีเป็น NTR นะครับ NTR 71L ส่วนเครื่องก็ เป็นCHF1 นะครับ รหัสเครื่องนะครับ CHF1 120แรงแท้นะครับ กระจกหน้ามันเก่ามันเหล่านะครับผมก็เลยให้สร้างมันเปลี่ยน แล้วเมื่อกี้นี่นะครับ ยางมันยาง750เด้อพี่น้องเด้อ เป็นยาง750ขอบ16ครับ นี่นะครับ นี่คือสภาพโดยรวมนะครับของ NPR 120 แรงนะครับ ดั้มเกษตรพวงมาลัย power Air นะครับ เครื่องดีคัสซีสวย ดั้มเกษตร 4 ตันนะครับ กระบอกดั้ม4 ตันครับ ยาว 4 เมตรกว้าง2 เมตร 10นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ถ้าลูกค้าใจ390,000 บาทนะครับ ราคาที่ผมตั้งไว้390,000 บาทนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0913544524 ครับ 0913544524 เป็นเบอร์โทรกับ ID ไลน์ของผมนะครับ ส่วนอีกเบอร์หนึ่งก็ 0910309491 นะครับ 0910309491 ครับท่านลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมช่างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ